มีใครบ้างหนูชื่ออะไรคะเอลินเป็นอะไรคะเป็นกระต่ายหนูชื่ออะไรคะต้นบิวเป็นอะไรคะกระต่ายหนูชื่ออะไรคะอิมเอลเป็นอะไรคะกระต่ายหนูชื่ออะไรคะอย่นาเป็นอะไรคะเป็นกระต่ายหนูชื่ออะไรคะเมเป็นอะไรคะแม่หนูชื่ออะไรคะาเป็นตัวอะไรคะแมวหนูชื่ออะไรคะ หน่ยนคัเป็นอะไรคะเป็นนกอ่าแสดงเป็นนกหนูชื่ออะไรคะฟอฟอเป็นเสือเป็นเสือหนูชื่อโมอาเป็นอะไรคะเป็นสิงโตหนูชื่ออะไรคะฟีโนเป็นอะไรคะเป็นเสือเหรอเป็นเสือหรอเป็นสิงโตอ่ะพร้อมจะแสดงหรือยังคะพร้อมแล้วค่ะอ่าถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยค่ะ อะใครจะเป็นคนเล่าก่อนใครจะเป็นคนพูดเล่าเรื่องก่อนอ่นนวาวน,นิทานยังไงอ่ะใครจะเป็นคนเล่าหล่ะการอะไร มาป้าอยู่ไหนมาป้ามีหรอแล้วยังไงแล้วยังไงเสือมาแล้วยังไงเอย อะไรนะคะอ่าแล้วเจ้านกมาช่วยแล้วเกิดอะไรขึ้นอ๋อนกจิกสิงโตแล้วสิงโตเป็นยังไงตอนนี้ตายอ่าตายไปแล้วตายไปแล้วสิงโตตายแล้วทำยังไงตายอ่ะสิงโตอ่าตายสิตายเออแล้วยังไงอ๋อขอบคุณใครคะอ่าขอบคุณเจ้านกที่มาช่วยชีวิตใช่ไหม ่ะแล้วยังไงต่อจบแล้วเหรอสิงโตฟื้นแล้วใช่ไหมอ๋อสิงโตฟื้นแล้วใช่ไหมอ่อสิงโตทำยังไงแล้วยังไงต่อให้อภัยไหมั้ยใหอภแล้วทำยังไง อ่าเป็นเพื่อนกันไหนทำยังไงให้ดูเหมือนเป็นเพื่อนกันจบหรือยังอ่าปลบมือให้ตัวเองหน่อยเก่งมากอ๋อสิงโตขวรนตามนกด้วยหรอขวรนจริงหรือขวนปลอมเนี่ยอ๋อขวรนปลอมใช่ไหม อ่ะปลบมือให้ตัวเองหน่อยเก่งมาก